ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิต พระชัยพัฒน์สติสัมปันโน พระนิรุตกันตะวีโร พระครูปริยัติเจติยคุณ
Stop ก่อน อ่าคุยกัน
ปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต
เดี๋ยว
กมลพันธ์ขำสุข กฤตวอสิริ เกษมชัยชนิกานนท์ เครือวันคำมูล จตุพรหนูดำ จารุชาปักศรี จำเนียนไตจะโปะ ฉัตรชัยไทยบันเทิง ชัยกิจเจนชัย ชูชาติอุทัยชิด นัชชาวีคงสุข นุสวรรณสินเจิมสิริ ปัญญาแก้วทอง พงศักดิ์ราชสุวรรณ พรทิพย์เรืองรัก พิมรักชัยโยธา ไพฑูรย์แม่กรอง ภัทรกมลพรวงละครวง ภูชิตนิชาชัยนิธิ วัชรีอรุณราช วิพลรัตน์คงยง สอนศิลป์อินทชัย สมบัติเสริมปัญญากุล สมั่นโคกศิลา สวัสดิ์ปักศรี สุคนลักษ์ปัญญา
ครับอาจารย์ครับ
สุภัทราชูไพโรจน์
ครับอาจารย์
อัมพรเลิศหัตถวิทย์